ว่าไงซอมบี้ มาเจอกันอีกแล้วนะ โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ ก็ คลิปนี้นะฮะก็ยังไล่ quest เหมือนเดิมนะกับดินแดนหิมะ โอเค ซึ่ง quest ตอนนี้ผมอยู่ระดับ2แล้วนะเพิ่ง มาถึงนะฮะอันนี้ก็ จะเป็น quest
I've got a bad feeling about this.
อะไรวะ ไอเปิดไฟอะนะฮะทำให้พลังงาน เขาเรียกว่าเปิดเครื่องปั่นไฟอะไรประมาณนี้นะฮะ เอาแล้วไปทางไหนอะ เข้านี่เหรอ สวัสดีฮะสวัสดีเจ๊ เปิดทางหน่อยเปิดทางหน่อย ขึ้นบนลงล่าง ขึ้นบนลงล่าง ไปไหนเฮ้ย ไอเด็กนี่ ขึ้นไหนอะ โอ้ยโจโจโจไอ้นี่เหรอ เอาไม่เอาไอ้เครื่องโอ้ย นกอย่า คือจะบอกโอ้ยโอ้ยเพียบ อ้าวแล้วไงอะ ว่าไงคุณซอมบี้จะเอาวะของไม่ฟาร์มนะ <laughs> ขอเคลียร์ quest อย่างเดียว ไอ้ supply ตรงนี้นี่ว่านั่นไง supply อยู่ข้างล่างแล้วตูขึ้นมาข้างบนอุ้ย นั่นไงเอ้ยนี่ชัวร์นี่ชัวร์เลย เครื่องปั่นไฟ นี่ไงฮะ เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนไม่ได้เหรอ หยุดก่อนพี่หยุดก่อนหยุดก่อน ซอมบี้มาไม่ใช่อะไร ใจเย็นๆอุ้ย เจ๊ตายอย่างเนี้ย
Master, we are not alone.
ยัง เจ๊แกล้งตายเจ๊แกล้งตายเฉย โอเคปั่นต่อฮะ นั่นไงกระจกเอ้ยเดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวโอเค งั้นไอ้เครื่องปั่นไฟที่หลัง เอาซอมบี้ก่อนเลย อยู่ไหนวะเนี่ย มันตีไอ้นี้ด้วยเหรอ เฮ้ย มาทางไหนพี่มาทางไหนกัน มันมาฝั่งนี้ กระจกแตก เดี๋ยวฮะเดี๋ยว อย่าพึ่ง เฮ้ยถ้วยทองไปขายเว้ย เคฮะน่าจะเคลียร์นะ เฮ้ยตู้เซฟตู้เซฟเปิดอุ้ยนี่ไง โอเคงั้น มันจะมา โอ้ยเดี๋ยวเยอะเยอะ โอ้โหกี่ตัวนั่น ใจเย็นพี่ ใจเย็นๆ โอเค อ๋อมันจะข้ามวันแล้ว เคลียร์นะเดี๋ยว อะไรปิดไว้ก่อน <laughs> จักอะไรมาทุบก็ไม่รู้ อ๋อเสร็จไปหนึ่งเครื่องแล้วอีกเครื่องหนึ่งอยู่ไหน น่าจะอยู่อีกฝั่งหรืออยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง ข้างล่างไม่มีอะไรฮะ กล่องเครื่องมือกับ lockpick โอเค คนรถอันนี้รถอะไรวะเนี่ย อ๋อไม่เอาเฮ้ยควัน20ไม่เอา <laughs> 20 เหรียญเอาถังน้ำมันดีกว่า
I've got a bad feeling about this.
ขายฮะขาย ให้หมด นี่คนหนึ่ง ที่ส่วนไม่เอาฮะ ไอ้แร่น้ำมันนี้โอเคเอาไปเลย <laughs> มาลองงัดตู้เซฟดู เจอของดีไหม กว่าจะงัดได้นะ ไอ้นี่ขายได้100เอาไปขายอีกนะโอเค อีกที่หนึ่งมันอยู่ไหนวะ ไอ้อยู่ข้างบนเหรอ โอเคสุดท้าย <laughs> อยู่ข้างบนไอ้ตอนแรกขึ้นมาทำไมเปิดไม่ได้อะ อันนี้ก็งงนะฮะ สุดท้ายคือมันน่าจะเปิดแบบไอ้ข้างล่างก่อนแล้วค่อยข้างบนเหรอ โอเค quest เสร็จนะ ส่ง quest ที่ส่ง quest โคตรไกล <laughs> แล้วก็ซึกตอนนี้ฮอผมยังเหลืออยู่นะ ไม่รู้ว่า มันจะ reset ตอนไหนนะอาจจะ reset ตอน ครบ7วันมั้งนะผมว่าน่าจะ คือตอนนี้ฮอยังเหลืออยู่ แต่ตังค์ยังไม่พอสักทีนะ คือยังไล่
Oh, was there something else?
quest อยู่
All systems go. How may I help?
เฮ้ยเดี๋ยวขายของก่อนดี เดี๋ยวขายของหน่อยไอ้นี้ขายไปด้วยล้อไม่เอาไปเฮ้ยเดี๋ยว แล้วคือ ที่มาเมืองนี้นะคือบอกเลยผมได้ของดีอย่างเยอะเลยนะฮะตอนนี้ก็ได้เสื้อเกราะใหม่แบบโคตรดีเลย บอกเลยเมืองนี้แบบอย่างดีอ่ะนะฮะ ไม่ขายนี่ขาย คือตอนนี้มีอะไรที่ขายได้ขายหมดนะฮะ <laughs> ขายอย่างเดียวนี่มันเหลือปะ ย่อยได้ปะ
Are we done here?
คือจะสะสมเงินให้มันได้ครบแสนอ่ะก่อนมันจะ
Great to see you, Master.
reset ไม่รู้มันจะ reset ตอนไหนนะคือตอนนี้ก็ครบเกือบจะ7วันแล้วก็คือวันนี้จะเป็นวันแดงเดือดนะฮะวันที่ซอมบี้จะออกล่า <laughs> ออกล่าตัวเรานะฮะ
Master, we are not alone.
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เข้ามาเอง โอเคครับรีบเคลียร์รีบกลับนะคือไอ้ quest ระดับ2นี่ยังไม่ มันไม่ขนาดมือหรอฮะยังแบบนิ่มๆอยู่ น่าจะไม่ซอแซอะไรฮะคือ quest นี้ให้เคลียร์ซอมบี้ เราก็มาเคลียร์อย่างเดียวนะ หวัดดีซอมบี้อยู่ไหนอะ หวัดดี ของไม่เก็บนะฮะ ถ้าเจอ supply box ค่อยว่ากัน อย่ากรอนอย่ากรอน รีบไล่ quest หาตังค์ก่อนนะฮะช่วงนี้เฮ้ยเดี๋ยวเสียงมา ไหนวะ ไม่ใช่เสียงหมาเสียงตัวนี้ <laughs> เฮ้ยเอ้ามีรองเท้าด้วย อยู่ไหนอะ โอ้ยโอ้ยฝั่งนี้เหรอ ไม่ใช่จ่าเอ๋นะเฮ้ย อุ้ย โอ้ยตาเหลือกหมดเลย สวัสดีพี่ ยังไงโอ้ยตู้เซฟโอ้โหระดับ2เลยนี่เฮ้ยไอ้งูจะบอกว่ามีงูให้เคลียร์ด้วยเหรอ เอา งูซอมบี้หรือไงอะเนี่ย <laughs> โอ้ งูไอ้เคลียร์อะไรเคลียร์งูไอ้เสียงเมื่อกี้นั่นเป็นเสียงงูนะฮะ นี่มีทั้งตู้เซฟแล้วก็มีดอุ้ยมีด โอ้โหของดีทั้งนั้นอันนี้ขายได้ปะ ขายได้เอาไปขายเอาไปขาย คนระดับ2ก็ดีแหละนะฮะก็ดีอย่างนี้แหละนะฮะคนระดับ2ทำไมมีเด็กศูนย์ไอ้นี่จังวะ เกาะ25โอเคไม่ไม่เอาไปนะออกเผื่อได้มาฟาร์มนี่ น้ำมันไอ้นี่เฮ้ยมีทำบ่อด้วย ไม่เอา โอเคเหลือตู้เซฟอันเดียว งัดเนี่ยฮะ เป็น บอกเลยตู้เซฟนี้ rare ฮะของ rare โอ้โหโป้งเดียวได้อะ <laughs> rare ตรงไหนฮะ มีเจ้ากลไอ้ gunpowder กับของแต่งโอเคงั้นเอาไปขายเลยแล้วกันนะฮะครับ อ้าวเกียร์ซอมบี้ที่โบสถ์ ตรงนี้เคยมาแล้วครั้งหนึ่งคือแบบไม่มาแบบ quest มาแบบเล่นๆเฉยๆเนี่ยฮะแต่คราวนี้มาแบบ quest ก็ รู้มันจะลงมาแบบนี้ เอาดีเอาดีครับ เคลียร์เสร็จไอ้ อุ้ยพี่อ้วนพี่อ้วนเอาไม่ตายอีก ตายยากจังเฮ้ย โอเคตัวนี้เหรอ ดีพี่ แล้วก็แรงงวดสุดมันจะอยู่ตรงนี้ฮะโคตรเยอะเลย โอเครีบเคลียร์แล้วก็รีบไป เคลียร์ตรงไหนจะมาตรงนี้อ่ะโอเคงั้นเดินบุมๆไปเลย ซัดมันไปหนึ่งตัวสองตัว ไม่ตายฮะไม่นับสองไม่เอายิงไม่โดนอีก อันนี้ฮะอยู่ไหน ตรงนี้อ่ะ ยิงส่วนเลยดิเอาดิตรงนี้มีปะ จะสวนกันใช่ไหมจะสวนกันใช่ไหม โอเคแล้วตรงไหนอีก ไอ้ไฟฉายตัวนี้หลอกไม่ได้นะ supply box มันอยู่ฝั่งนู้น
Master, we are not alone.
นี่ ของจริง supply box ฝั่งนี้นะฮะ ไล่เลยฮะไล่เลยเอาตัวนี้ไม่ตาย โอเคจะเหลือแค่ฝั่งนี้ มา เอาหน่อยแล้วกัน อุ้ย เบิ่มตาเหลืองมาเลยฮะตาเหลืองมาเลย ตรงไหนอีกอะเฮ้ยยังไม่ตายอีก โอเคขอของฮะทีนี้ เหมือนเดิมฮะฮีดให้หมด แล้วตรงนี้ไม่มีของนี่เฮ้ยอะไรอะ อันนี้น่าเป็นที่เก็บเสียงวู้น่าจะแร คือเพิ่งได้นะเพิ่งเคยได้ <laughs> รีบเก็บรีบไปฮะเราไม่สนใจของพวกนี้เราสนใจแค่ supply อย่างเดียว อ้าวไอ้กระบองโห20แม่ขายอะ ไอ้ตัวนี้ขายดีเรียนรู้ไปไอ้นี่เก็บ เอาไปทำอะไรอะมันขายไม่ได้เยอะ ขายไม่ได้เยอะถ้าไม่ได้หลักร้อยเราไม่เก็บไปนะหนักกระเป๋าเฮ้ย ตู้เซฟ คือไอ้มาครั้งแรกไม่เจอ แต่มาครั้งที่สองเจอเฉย โบะเขาให้ ก็ไม่ได้ของดีเลยอันนี้เป็นอะไรอ่ะ มันจะทำอะไรมันเป็นเป็นมอสแหละนะแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเขียนไม่เก็บไปอ่ะมันเอาไปใส่อะไรไม่ได้ เฮ้ย โคตรเฟี้ยวเมืองใหม่แล้วเป็น trader ใหม่ด้วยนะ เพิ่งเคยเจอเลย อะไรวะนั่น seed บวก supply ก็เมล็ดพันธุ์กับกล่องเหรอ พันแน่อันนี้คือผมรับ quest special นะคือมาเปิด map ไอ้ยะอ้าวรถขนได้กันก็ต้องขน นั่นแน่มีกระสุนไอ้ตัวนี้ขายโอเคไม่เอา <laughs> มาเอาจริงด้วยดิเอาอะไรมาเยอะแยะนะฮะ โอเค trader ใหม่
You're not bringing counterfeit money in here, are you?
อ๋อ trader ใหม่รู้สึกจะเป็นหน้าเดิมนะแต่เปลี่ยนชุดกับหมวก <laughs> โอเค
I guess I'm gonna have to pay you now that you did it.
quest special ของให้ป่ะ มีฮอราคาถูกๆไหมฮอไม่มี <laughs> ไม่มีก็ไม่เอาเอ้ยนี่อะไรอะ ท่อน้ำประปา อาวุธก็ไม่มีของดีมีแต่ระเบิดนะเอาไปป่ะ16 ลูกคือเอาไปฆ่าซอมบี้ในวันแดงเดือดนะก็ใกล้จะมาถึงแล้วแหละ
I'd go broke with more customers like you.
วันนี้ก็บ่าย 2ให้ถึง4 ทุ่มก็รับ quest ไปนะฮะ2 1โอเครับดิรับเอาเดี๋ยว รับเอา คือกดรับ quest ไม่ได้เหรอเดี๋
Incoming enemies, prepare for conflict.
ยวเอารับไม่ได้ก็จิบหายแล้วสิเอ้าทำไม quest รับไม่ได้อะ เป็นอะไรฮะ เฮ้ยเดี๋ยว quest หรือจะบอกว่ามันถึงแดงเดือดมันเลยรับมาทำเล่นไม่ได้หรอ รับไม่ได้ก็ไม่เอาฮะ เอ้ารับไม่ได้จริงอ่ะ พี่อย่าไปทุบรถผมเด้อรถอยู่ข้างนอกอ่ะ หลังร้านก็มีนะคือจะบอกว่า ตรงนู้นนะ <laughs> บอกเลยฮะแดงเดือดรับปิดไม่ได้ก็ผ่านนี้ดิเนี่ยฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็นฟรี โอเคงั้นวาง2บล็อกเลย เดี๋ยวมันแตกมาตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องวางนะช่างมัน มันไปทุบไปตีตรงไหนเนี่ย ซอมบี้ไปไหนหมดวะเนี้ย อุ้ย มาอยู่ฝั่งนี้อ่ะซอมบี้ ไป มันอยู่ผนังทุกๆผนังนะ ตรงนี้ก็มี คือต้องวิ่งดูนะฮะว่าบ้านมันโดนซ่อนตรงไหนบ้าง ตรงนี้มีตรงนี้มีเป้า ตรงนี้แหละที่หนึ่งนะ แล้วก็หน้าบ้าน ตัวเดียว
I've got a bad feeling about this.
อุ้ยเยอะมีเสือด้วย ไอเสือน้ำแข็งโอ้โหมาดิช็อตกัน บันรัวฮะ ขี่วิ่งมาตรงนี้ด้วย เอาติด ไม่เป็นไรฮะถ้าบ้านถูกเจาะเรามีสำรองก็คือขึ้นบนข้างบนนะฮะ เฮ้ยเอาปืนพัง จิบหายแล้วพัดกันจ๋า พังเลยตัวนี้ฮะเอาเดี๋ยวซ่อมก่อน ซ่อมก่อน เฮ้ยเดี๋ยวพี่ป้าจะได้พี่ เอามันพังได้แล้วเดี๋ยวปิด นี่พังมาได้ก็ปิดสิฮะ คือมันไม่ได้มาเป็นขโยงไง เฮ้ยโอ้โหของเฮ้ยเดี๋ยวซึ่งจะได้ปัจจัยของเทพเดี๋ยว ไม่ต้องเข้ามาตายอยู่ตรงนั้นเนี่ยเองอะ พี่นกอยู่ไหน เฮ้ยเดี๋ยว มาดิครับมาดิ เฮ้ย reload อยู่พี่ผม reload อยู่ นี่ฮะถ้าข้าง ไอ้นี่แตก โอเคเคลียร์นกเรียบร้อยนะคือนกหูเอ้ยเดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว เฮ้ย หายแล้ว โอ้ยเวทอะไรจริงๆ โอ้แล้วคือพึ่งตีหนึ่ง เอาแล้ว <laughs> แล้วคือบล็อกมันตัดทางด้วย เดี๋ยวต้องหาบ้านละไอ้เจ้าพี่ผมรีโหลดกระสุนอยู่ โอ้ยเดี๋ยว อ้าวไอ้ตัวนี้ทุบไปได้ด้วย อ้าวมาไฟกันแบบนี้เลยหรือเปล่า มาเยอะเลยเฮ้ย ให้ตายเถอะ อ้าวตายแต่ มาดิครับ <laughs> หิวก่อน หิวแป๊บพี่หิวแป๊บ จะหาบ้านขึ้นก่อน บ้านขึ้นอยู่ไหนเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวดูมันวิ่งตาม ตายเนี่ย <laughs>
My senses have picked up something.
reload ก่อน รู้เดี๋ยวหาที่ขึ้นก่อนโดน คือจะมา camping ที่นี่แอบกระโดดลงไปตายที่นู่น เอาเจ๊ ใจเย็นๆผมขึ้นมา เฮ้ยไอ้ฝั่งนี้ดูดิ เยี่ยมเลยกำลังจะมานี่หรอ คนจริงก็ต้องแบบนี้ฮะ <laughs> โอ้แบบนี้ก็โหดเกินอ่ะ คือทำไมตัวหนักๆ จะขึ้นมาเหรอ ใครให้ขึ้นฮะใครให้ขึ้นนี่บันไดทิ้งแล้ว <laughs> ไม่ขึ้นไม่ขึ้น นี่เป็นไงล่ะ <laughs> หมดอย่างเงี้ย อุ้ย คือจะบอกในบ้านมันก็มีเอ้ย ตายอ่ะโอ้โหไม่ตาย เฮ้ยเดี๋ยวคือจะบอกว่าไอ้ quest ตัวนี้มันรับไม่ได้หรอ ทำไมมันรับไม่ได้วันนี้ เอ้ยเดี๋ยวมันผ่านไอ้นี่ไปแล้วโอเคเดี๋ยวลองรับดู รับไม่ได้มันเป็นอะไรวะ อุ้ยดูตรงนั้นสิ อ้าวปืนพังยิงสักปืนพังเลยไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ้าว มาดิแคบ ว่า โอ้ย ทำไมเป้าของเออยังโกง ว่างจังวะ โอเคงั้นซ่อมพีเคด่วน ซ่อมด่วนซ่อมโอ้ยโอ้ยเฮ้ย ติดเลือดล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 ด ไอพี่ตัวเขียวอยู่ไหนวะ คนในนี้ตอนไหน
My senses have picked up something.
พี่ตัวเขียวพี่ตัวเขียว เฮ้ยทำไมวิ่งช้า เอ้า ทำไมพี่รีโหลดก่อนหน้านี้ ใกล้แล้วฮะใกล้จะ4 ทุ่มเอ้ยใกล้จะตี 4แล้วใกล้จะหมดเวลาพวกที่วิ่งแล้วมาดิครับไปดิ ไปแล้วอ้าววัดชีวิตกันเลยมา แดงเดือดกลางถนนอ่ะใครเข้ากลัวกันฮะ1 2แล้ว โอเค อ้าวไปโอเคแล้ว ช้าเดินช้าได้สิ มีแต่พวกตายซินโดรมนะที่เดินเร็วนอกจากนั้น ช้าหมดฮะ โอเคนะฮะ โอเคก็สำหรับ 7 Days to Die ใน part นี้ผมคงต้องขอลาเพียงเท่านี้ดีกว่านะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเรานะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ